มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข 99
เปิดตัวบริษัทเครือข่าย Master Global ที่ได้รวมสุดยอดขุนพลด้านธุรกิจมารวมตัวกัน เพื่อให้บริการ training สมาชิกประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย โดยมีคุณชิตวัฒน์สุขชัย ประธานบริษัทนำทีมนักการตลาดและนักพัฒนาสื่อชั้นนำเข้าร่วมงาน อาทิ อาจารย์เอเดอะโค้ชอาจารย์โออภิชา โค้ชก๊อฟเรืองศักดิ์ เกษรภักดีคำ
อ๋อวันนี้พิเศษแน่นอนครับ เพราะว่า ในนามที่ผมเป็นสื่อมานานเนี่ยการที่จะเลือกบริษัทหนึ่งบริษัทใดนะครับ มันก็ต้อง ดูจากโปรไฟล์บริษัทด้วยดูจากความพร้อมด้วย แล้วก็ดูจากวิสัยทัศน์ท่านประธานด้วยนะครับ พอดีมาเจอท่านประธานเนี่ยบริษัท Master Global เนี่ยซึ่งมีความพร้อมแต่ละส่วนหลาย ๆ ด้าน และที่สำคัญนะครับ ท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการทำสื่อ หรือการสร้างแบรนด์ในเรื่องส่วนตัวครับ เดี๋ยววิสัยทัศน์เนี่ยให้ฟังจากท่านเองดีกว่านะครับ
ครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาเปิดตัววันนี้นะครับต้องบอกว่าขอบคุณสื่อทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็วันนี้บริษัท Master Global เนี่ยนะครับอยากเป็นบริษัทที่เป็นบริษัททางเลือกนะครับให้กับทุกๆคนที่กำลังมองหาโอกาสและช่วงนี้เป็นยุคโควิดด้วยนะครับหลายๆคนก็เจอปัญหาตกงานธุรกิจเดินต่อไม่ได้นะครับผมเองกับโค้ชเอนะครับก็ได้จับมือกันนะครับเราเปิดโรงเรียนสอนนะครับในการทำตลาดออนไลน์ในการถ่ายทำวิดีโอการทำ production เพื่อเป็นสื่อการตลาดนะครับและที่สำคัญ Master Global เรามีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ